ไลฟ์สดอย่างไรให้มีคนดูตอนที่ สาม สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity แปดแปด นะครับ มาถึงตอนที่ สาม กันแล้วนะครับ ไลฟ์สดยังไงให้มีคนดูนะครับ อย่าลืมติดตามช่องนายตุ๊กด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาดูกันนะครับ ตอนที่ สาม จะพูดถึงเรื่องของการที่วันนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้ เอ ไอ เนี่ยเขานำส่งนะครับ การไลฟ์สดของเรานะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือนะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งนะครับ ปฏิทินไลฟ์สดนะครับ ก็คือในช่องของกิจกรรม ซึ่งตรงนี้ผมทำสอนไว้ในในช่องแล้วเพื่อนๆไปดูได้นะครับ การวิธีการตั้งปฏิทินไลฟ์สดนะครับ ซึ่งเราจะตั้งปฏิทินอันนี้เพื่ออะไร การตั้งปฏิทินไลฟ์สดนะครับ เพื่อนๆให้เพื่อนๆตั้งปฏิทินนะครับ ไลฟ์สดของเพื่อนๆเนี่ย ห่างจากที่เพื่อนๆจะไลฟ์สดนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถ้าอย่างน้อยนะ อย่างน้อย สองชั่วโมง แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ ประมาณ หก ชั่วโมง สมมติว่าคุณจะไลฟ์สดตอนเอ่อตอนตอนเที่ยงก็หกโมงเนี่ยคุณก็ตั้งละต้องตั้งไว้ แล้วการตั้งปฏิทินตรงนี้คุณตั้งล่วงหน้าเอาไว้ได้เลยยาวๆ นั่นนั่นนั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่าจะเป็นการนัดหมายให้คนที่เขาวิ่งผ่านมาที่ช่องเราหรือฐาน เอฟ ซี ของเราเนี่ยเขาได้รู้ว่าเราจะมีการไลฟ์สดในเวลานั้นตลอดเวลาและสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือ เอ ไอ เนี่ยเขาก็จะนะครับพอใกล้ถึงเวลาเนี่ย เอ ไอ ก็จะนำส่งนะครับคนเนี่ยเข้ามาดูเรานะครับอ่ะอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งอ่าขั้นตอนที่สองนะครับเราจะต้องทำคลิปลงไปนะครับล่วงหน้าก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์สดเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับแต่ข้อนี้เนี่ยบางคนก็ไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ถ้าทำได้ก็คือทำโอเคไหมนะครับ อันนี้คือสองแล้วนะครับสามก่อนที่เพื่อนๆจะขึ้นไลฟ์สดนะครับแนะนำให้ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์สดหรือว่าจากในคลิปวิดีโอไปถูกกดถูกใจหรือว่าไปคอมเมนต์นะครับหรือไป repost ไปแชร์ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ก็อย่างที่บอกนะครับตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับ จะทำหรือไม่ทำก็ได้เพราะถ้านะครับอันนี้คือผมบอกก่อนนะเป็น key plan ที่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะถ้าคลิปเพื่อนๆไม่ผิดกฎชุมชนนะครับยังไง เอ ไอ ก็นำส่งอยู่ดีผมเคยลองลองมาหมดแล้วนะครับแล้วไม่เคยไปกดไปคอมเมนต์ไปอะไรใครเลยเนี่ยขึ้นไลฟ์สดก็มีคนดูหลักร้อยเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรคลิปเรามันไม่ผิดกฎชุมชนครับเพื่อนๆโอเคไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นขั้นตอนแล้วก็เป็นทฤษฎีที่เราพึงจะต้องทำนะครับก็คือหนึ่งคือเราจะต้องตั้งไปที่ไลฟ์สดนะครับสองทำคลิปก่อนขึ้นไลฟ์สด สองถึงสาม ชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วก็ สามก็คือไปมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับเพื่อนๆของเราก่อนขึ้นไลฟ์สดนั่นเองนะครับประมาณสิบห้านาทีอ่ะอันนี้คือตอนที่สามเดี๋ยวไปเจอกันในตอนที่สี่นะครับเพื่อนๆ